นี่ครับ หน่อใหญ่แล้วครับ มันๆครับ ครับวันนี้ผมสิพามาหาหน่อไม้นะครับ อยู่ริมน้ำเมานะครับ บรรยากาศก็เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับคือฝนที่ตกนี่นะครับ ก็ จะมาหาหมองนี้คนจะบ่ค่อยเข้ามานะครับหกหน่อยจักหน่อยนะครับก็ที่มาลุ้นนะครับ ว่าจะมาประมาณสักไหนนะครับ ไปกันเลยครับ หน่องามๆนะครับ นี่ครับ หน่อใหญ่แล้วครับ มัด นี่ครับ นี่ครับ ครับ หน่อนี้หน่อยาวครับหน่อนี้ ครับทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ ครับ โอ้ นะครับ ใหญ่ยาวครับ นะครับ ยาวแล้วครับหน่อไม้ มีคนมาหักเอา นี่ยาว เป็นศอก <laughs> เป็นศอกครับ ยาว สองหนอครับ ข้างในอีกสามหนอครับ หน่อใหญ่ครับ สิเต็มตาแล้วครับได้หน่อใหญ่ๆครับมื้อนี้ หนึ่งหนอ สองหนอ สามหนอครับ เต็มกระตาแล้วครับ จะนอนใหญ่ๆครับมื้อนี้ นี่ก็สิพอแล้วครับพอได้แกงแล้วครับเต็มกระตาแล้วครับ ครับมื้อนี้มาที่คนบ่ค่อยมานะครับ ป่ามันจะ หกจะน้อยนะครับแต่ว่าหน่อไม้กระหลายนะครับจะหน่อใหญ่ๆนะครับมื้อนี้ หมกไฟป่าครับเกิดเองตามธรรมชาติครับ แล้วจะปีนขึ้นเอาหมกไฟนะครับไม่กินนะครับ ครับดกเต็มต้นเลยครับ ยังบ่สุกคักปานใดครับ จักอาทิตย์หนึ่งครับ พอดีครับ นี่ก็บานนะครับ นี่ครับ ครับผลงานมื้อนี้ครับ ได้อยู่ครับเต็มกระตาครับมีแต่หน่อใหญ่ๆนะครับมื้อนี้ ไปเอาซองถุงนะครับ เอามากินนะครับ ครับเอามากินซองถุงนะครับ จากสี่ห้ามื้อนะครับ พอดีครับมันจะสุกพอดีว่าซ้ำนี้กับพ่อกินอยู่ครับหวานครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ ผู้รับชมเพียงแค่นี้นะครับฝากกดติดตามเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆด้วยครับขอบคุณครับผม